จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสจะพามาเบิ่งกันกล้วยเนาะจ้ะเนาะ อันกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี่หวีละยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะเนาะ ยี่ ยี่สิบห้าบาท บ่แพงดอกจ้ะ ยี่สิบห้าบาท พอ พอกินอยู่จ้ะ อันนี้ก็กล้วยฉาบ กล้วยฉาบถุงละยี่สิบบาทจ้ะ กล้วยฉาบแบบหวานนะจ๊ะเนาะ แบบหวาน อันนี้กล้วยเอ่อน้ำว้ายี่สิบห้าบาท บักฮุ่ง บักฮุ่งหน่วยละสิบบาทจ้ะ ก็พอตำอยู่จ้ะ สมัยนี้คันสมัยแต่แต่กี้ก็ยายใสน้อยน้อยก็หน่วยละห้าบาทเท่านั้นล่ะจ้ะ แต่นี้มันสมัยใหม่เนาะจ้ะเนาะ หน่วยละห้าบาทจ้ะ เอ้ย หน่วยละสิบบาทจ้ะ บักพริกก็สิบบาท บักพริกดิบ อั่นช่วงนี้อยากอยากอยากถูกอยู่จ้ะ โอ๊ย มีช่วงว่าหั้นแพงหลาย ช่วงแพงนี่ประมาณซาวบาทเนาะจ้ะเนาะ ช่วงมันแพงมันจะซาวบาท อันนี้สิบบาทก็นับว่าพอซื้ออยู่จ้ะ คันแม่นผู้ใดปลูกเองกินได้ก็ปลูกเองเลยจ้ะ เพราะว่าพริกนี่ แต่ว่ายายใสปลูกพริกบ่ค่อยได้ ปลูกอย่างอื่นได้อยู่ปลูกพริกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ บักพริกซื้อมาเมื่อกี้ล่ะจ้ะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กล้วยยี่สิบห้า บักพริกสิบบาท ไอ้บักฮุ่งสิบบาท กล้วยฉาบ กล้วยฉาบหวานยี่สิบบาทเนาะจ้ะเนาะ กล้วยฉาบ แบบบ่หวานก็มีจ้ะ แต่เอาแบบหวานลองเบิ่งจ้ะ เพิ่งเลิกจากงานก็เลยซื้อของมาก็เลยมานั่นถ่ายให้รีวิวให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอจบคลิปเท่านี้นะจ้ะเนาะ กดติดตามกดไอ้ ซับสไครบ์ให้ยายใสแหน่นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ